ชะตาชีวิต ผู้ใกล้ชิด เบื้องพระยุคลบาท ชะตาชีวิต ผู้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท นายจุมพลมั่นหมาย อดีตรองเลขาธิการพระราชวัง และอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเสียชีวิตแล้ว โดยอาการปอดติดเชื้อที่โรงพยาบาลศิริราช นายจุมพลมั่นหมายเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น 10 เพื่อนนักเรียนนายร้อยตำรวจ 26 รุ่นเดียวกับนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี และพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในปี 2552 นายจุมพลมั่นหมายถูกจับตาว่าอาจจะได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ต่อจากพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ โดยมีชื่อถูกเสนอเคียงคู่มากับพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐ และได้รับการสนับสนุนจากทางนายสุเทพเทือกสุบรรณ รองนายกรัฐมนตรี ดูแลด้านความมั่นคง นายนิพนธ์พร้อมพันธ์ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี และกลุ่มของนายเนวินชิดชอบด้วย แต่สุดท้ายนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เลือกที่จะเสนอชื่อพลตำรวจเอกประทีปแต่ไม่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการตำรวจแห่งชาติ นายอภิสิทธิ์จึงแต่งตั้งพลตำรวจเอกประทีปเป็นรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ยาวนานจนกระทั่งเกษียณอายุราชการ พร้อมกับนายจุมพลมั่นหมายในปี 2553 หลังเกษียณอายุราชการในปี 2553 พลตำรวจเอกจุมพลเข้าเป็นข้าราชการพลเรือนในพระองค์ ประจำสำนักพระราชวังพิเศษในปี 2554 และได้เป็นข้าราชการพลเรือนในพระองค์ ตำแหน่งรองเลขาธิการสำนักพระราชวัง ฝ่ายความมั่นคงและกิจกรรมพิเศษในปี 2559 แต่แล้วก็มีคำสั่งไล่ออกจากราชการ โดยมีเนื้อความระบุคำสั่งว่าพลตำรวจเอกจุมพลข้าราชการพลเรือนในพระองค์ ตำแหน่งรองเลขาธิการสำนักพระราชวังฝ่ายความมั่นคงและกิจกรรมพิเศษ ตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง ได้กระทำผิดวินัยฐานกระทำการอันเชื่อได้ว่า เป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ชิดติดพระองค์ ใช้ตำแหน่งหน้าที่ราชการไปในทางที่ไม่ถูกต้อง แสวงหาประโยชน์ให้กับตัวเอง ฝักใฝ่ในเรื่องการเมือง เป็นอันตรายต่อความมั่นคง ไม่เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย พฤติกรรมดังกล่าว จึงเป็นความผิดวินัยร้ายแรง สมควรรับโทษไล่ออกจากราชการ ก่อนที่สำนักพระราชวังจะมีคำสั่งลงโทษไล่ออกจากราชการ ซึ่งลงนามโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2560 ที่ผ่านมา โดยก่อนหน้าที่จะมีคำสั่งดังกล่าวพลตำรวจเอกจุมพลได้ถูกออกหมายจับในคดีบุกรุกป่าทับลาน เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2560 หลังเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบบ้านพักตากอากาศซึ่งปลูกอยู่ในเนื้อที่กว่า 13 ไร่ ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน อำเภอวังน้ำเขียว นครราชสีมา ศาลตัดสินลงโทษจำคุก 6 ปี แก่นายชุมพล แต่รับคำสารภาพเป็นประโยชน์ ต่อการพิจารณา จึงลดโทษให้เหลือกึ่งหนึ่ง จำคุก 3 ปี โดยไม่รอลงอาญา พร้อมสั่งให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกไปจากพื้นที่ที่บุกรุกป่าและชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางราชการเป็นเงิน กว่า 900,000 บาท ขณะที่ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศถอดยศตำรวจและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ด้วย ในอีกกรณีหนึ่งตัวอย่างของผู้ใกล้ชิดเบื้องสูง ผู้ได้รับพระราชทานความไว้วางพระราชหฤทัยเป็นอย่างมากนั่นก็คือพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เรามารับชมเส้นทางการถวายงานดังนี้ค่ะแล้วจะพบว่า พลตำรวจเอกสถิตพงษ์มีเส้นทางการเป็นผู้ใกล้ชิดเบื้องสูงที่แตกต่างไปจากนายจุมพลมั่นหมายอย่างสิ้นเชิง พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลข้าราชบริพารผู้รับใช้เบื้องพระยุคลบาทอย่างใกล้ชิด มีอายุครบ 73 ปีในวันที่ 2 มกราคม 2565 เป็นหนึ่งในข้าราชบริพารอาวุโสที่รับใช้เบื้องพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่ 10 มาตั้งแต่ครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จนทรงไว้วางพระราชหฤทัย ให้ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญอย่างเช่น เลขาธิการพระราชวัง ประธานคณะกรรมการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ และยังเป็นผู้แทนพระองค์ในโอกาสต่างๆแต่ทว่าชีวิตส่วนตัวของข้าราชบริพารรายนี้กลับไม่ปรากฏตามสื่อมากนัก ทราบแต่เพียงว่าเขาเป็นพี่ชายของพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งรับตำแหน่งเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2564 พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลมีพื้นเพเป็นชาวเพชรบุรี โดยพลอากาศเอกสถิตพงษ์เป็นลูกชายคนที่สองในบรรดาพี่น้อง5 คนในครอบครัว ส่วนพลตำรวจโทต่อศักดิ์เป็นลูกชายคนสุดท้อง พลอากาศเอกสถิตพงษ์ คือหนึ่งในผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นคนดีศรีสวนประจำปี 2563 ในฐานะศิษย์เก่าที่จบการศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบรุ่นที่ 82 ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมาย อดีตรองเลขาธิการสำนักพระราชวังฝ่ายความมั่นคงและกิจกรรมพิเศษ และอดีตรอง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้ซึ่งเพิ่งล่วงลับ ชื่อของพลอากาศเอกสถิตพงษ์ ปรากฏต่อสาธารณะบนเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาครั้งแรกเมื่อปี 2542 ในประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ในขณะนั้นเขาดำรงตำแหน่งพลอากาศตรี เป็นราชองครักษ์ประจำกรมราชองครักษ์ โดยประกาศดังกล่าว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เป็นราชองครักษ์ประจำกรมราชองครักษ์ พร้อมเลื่อนยศเป็นพลอากาศโทด้วย เพื่อให้รับราชการสนองพระเดชพระคุณนับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2542 โดยมีผู้รับสนองพระราชโองการคือนายชวนหลีกภัย นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ต่อมาไม่ถึง 2 ปีในวันที่ 24 เมษายน 2544 มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานยศทหารให้แก่นายทหารสัญญาบัตร สังกัดกระทรวงกลาโหม จำนวน 7 นาย หนึ่งในรายชื่อนั้นคือพลอากาศโทสถิตพงษ์ ให้เลื่อนยศมาเป็นพลอากาศเอกโดยมีผลตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2544 โดยผู้ลงนามสนองพระบรมราชโองการคือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ภายในปีเดียวกันนั้นเองในประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งเผยแพร่บนเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา ในวันที่ 20 กันยายน 2544 พลอากาศเอกสถิตพงษ์ปรากฏในตำแหน่งผู้ช่วยสมุหราชองครักษ์ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นรองสมุหราชองครักษ์ ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้นายทหารสัญญาบัตรรับราชการสนองพระเดชพระคุณจำนวน 7 ราย แบ่งเป็นตำแหน่งรองสมุหราชองครักษ์ 6 นาย และเสนาธิการกรมราชองครักษ์อีก 1 นาย ต่อมาในปี 2549 มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานราชานุมัติ ปรับปรุงการกำหนดตำแหน่งและโอนข้าราชการสังกัดกรมราชองครักษ์มาบรรจุเป็นข้าราชการพลเรือนในพระองค์สังกัดสำนักพระราชวังเป็นกรณีพิเศษเฉพาะรายจำนวน2 ราย หนึ่งในนั้นคือพลอากาศเอกสถิตพงษ์ ที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประจำสำนักพระราชวังพิเศษ เทียบเท่าตำแหน่งรองเลขาธิการพระราชวัง ราชการบริหารส่วนกลาง และรับเงินเดือนอันดับท.11 ซึ่งมีผลย้อนหลังนับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2548 เป็นต้นไป ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีที่เผยแพร่บนเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา โดยมีพันตำรวจโททักษิณนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลอากาศเอกสถิตพงษ์เริ่มเป็นที่สนใจของสาธารณะและสื่อมวลชนมากขึ้น โดยเฉพาะในปี 2555 เมื่อมีประกาศสำนักนายก โดยสาระสำคัญคือ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราชานุมัติให้สำนักพระราชวังดำเนินการปรับปรุง การกำหนดตำแหน่งราชเลขานุการในพระองค์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง ราชการบริหารส่วนกลางที่พลอากาศเอกสถิตพงษ์ครองอยู่ เป็นตำแหน่งรองเลขาธิการพระราชวัง ตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงราชการบริหารส่วนกลาง ให้เลื่อนและแต่งตั้งให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์ดำรงตำแหน่งดังกล่าวเป็นพิเศษเฉพาะราย โดยตำแหน่งที่ได้รับใหม่คือ ราชเลขานุการในพระองค์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร กำกับดูแลบังคับบัญชากองกิจการภายในพระองค์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร กองงานพระวรชายาในพระองค์ และราชการในพระองค์ ในขณะเดียวกันระหว่างปี 2552 ถึง 2559 พลอากาศเอกสถิตพงษ์ยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนอีกด้วย และนับตั้งแต่ที่รัชกาลที่ 10 ขึ้นครองราชย์ในวันที่ 13 ตุลาคม 2559 บทบาทที่ได้รับของพลอากาศเอกสถิตพงษ์ต่อราชสำนักไทยก็เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด เริ่มต้นด้วยเป็นผู้รักษาและจัดการผลประโยชน์ทรัพย์สินส่วนพระองค์ ในวันที่ 17 กรกฎาคม รัชกาลที่ 10 ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะกรรมการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ชุดใหม่ ประกอบด้วยคณะกรรมการ 8 ราย มีพลอากาศเอกสถิตพงษ์เป็นประธาน โดยหน้าที่ของคณะกรรมการชุดนี้ คือควบคุมดูแลการดำเนินงานของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ หน่วยงานซึ่งมีหน้าที่จัดการดูแลรักษา จัดหาประโยชน์ และดำเนินการอื่นใด อันเกี่ยวกับทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์ เมื่อย่างเข้าสู่ปี 2561 ซึ่งเป็นปีที่ 3 ของรัชกาลที่ 10 พลอากาศเอกสถิตพงษ์ได้รับบทบาทและหน้าที่สำคัญมากยิ่งขึ้น โดยในวันที่ 11 มีนาคม ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นเลขาธิการพระราชวัง และผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ แทนนายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยา ซึ่งพ้นจากตำแหน่งดังกล่าว และให้รับผิดชอบในตำแหน่งสำคัญสำคัญอย่างน้อยอีก 6 ตำแหน่งประกอบด้วย ประธานข้าราชบริพารในพระองค์ เลขาธิการพระราชวัง ราชเลขานุการในพระองค์ ผู้รักษาและจัดการผลประโยชน์ทรัพย์สินส่วนพระองค์ ประธานคณะกรรมการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ผู้อำนวยการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ นอกเหนือจาก ตำแหน่งสำคัญดังกล่าวแล้ว ในฐานะผู้รักษาและจัดการผลประโยชน์ทรัพย์สินส่วนพระองค์ พลอากาศเอกสถิตพงษ์ยังได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในองค์กรธุรกิจ และองค์กรเพื่อสังคม อีกรวมกว่า 10 แห่ง โดยเริ่มดำรงตำแหน่งนับตั้งแต่ปี 2551 จนถึงปัจจุบัน อันประกอบด้วย ประธานกรรมการและกรรมการบรรษัทภิบาล และสรรหา บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ซึ่งรัชกาลที่ 10 ทรงถือหุ้น 33.64% 2. กรรมการและกรรมการกิจกรรมเพื่อสังคมของธนาคารไทยพาณิชย์ รัชกาลที่ 10 ทรงถือหุ้น 23.38% 3. ประธานกรรมการบริษัทเทเวศประกันภัยจำกัดมหาชน รัชกาลที่ 10 ทรงถือหุ้น 96.68% 4. ประธานกรรมการบริษัททุนลดาวัลย์จำกัด ธุรกิจด้านการลงทุนในเครือของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ 5. ประธานกรรมการบริษัทบ้านบึงเวชกิจจำกัด ดำเนินธุรกิจสถานพยาบาล 6. ประธานกรรมการบริษัทศรีพัฒน์จำกัด ดำเนินกิจการให้เช่าและดำเนินการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ 7. ประธานกรรมการบริษัทศรีธรณีจำกัด ดำเนินกิจการเกี่ยวกับการเช่า และการดำเนินการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เพื่อเป็นที่พักอาศัย 8. ประธานกรรมการบริษัทสยามสินธรจำกัด ดำเนินการกิจการเกี่ยวกับการเช่า และการดำเนินการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เพื่อเป็นที่พักอาศัย 9. ประธานกรรมการบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัด ดำเนินการวิจัยและพัฒนาเชิงทดลองด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีอื่นๆ 10. ประธานกรรมการบริษัทเอเพ็กเซล่าจำกัด จัดจำหน่ายและส่งสินค้าทางเภสัชภัณฑ์ และทางการแพทย์ให้กับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัด 11. ประธานกรรมการบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด 12. รองประธานกรรมการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เมื่อฟังมาถึงตอนนี้ท่านผู้ชมคิดว่า เพราะเหตุใดชะตาชีวิตของผู้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท ทั้งสองท่านนี้ จึงมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หากท่านมีความคิดเห็นอย่างไร เขียนคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ